ไอ้ลังสามลังนี่
เป่าไทบ้านสวัสดีครับ อากาศมันร้อนครับพี่น้อง อยู่ถงอยู่ท้ายคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ พามาเล่นน้ำครับ
แม่ไม้มวยไทย
มาเล่นน้ำครับเล่นน้ำ มาเบิ่งมันสิได้จัก ปนบ่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามมาพี่น้องตามมา
<laughs> ใช่อ่ะ
วันวันวันจะไปหาผมมาป่าเขาอยู่นี่มาได้เหรอ หยุดหยุดหยุด มันอย่าควางมัน ไปหากูของคนอื่นอยู่ไหม
มารอลุ้นรอชมไปนำกัน
แต่ทุนเนาะตอนไม่เรียบดีกันอยู่ไม่ไม่อะไรเนาะ
ลุ้นไปนำกันเลยเนี่ยครับ วานลงไปแล้ว
ว่ากูได้ปลาข้อตัวนี้แล้ว
เว้ยมาหาจับปลาน้ำเขานะ
<laughs> เอาละเอาละ
ไปยังกันตอนนี้ซื้อน้ำมันกินว่าดีเลยนะ
ยังมาปลาว่าดินยังมาปลามันบ่มีแห้งมา
มันบ่ได้กิน เหียเนาะบ่มีปลาหน่อยกินเนาะ
ไม่ได้หัวอีกอ่ะ
บ้านเหี่ยวก็ระดังมาหางมมาแล้วกันเลยนะ
โชว์โชว์แน่ อ่า บอดได้ปลา
โอ้ยมันตัวหน่อยนั่นน่ะ
บอดได้ปลาว่ะ
บอกแล้วมันบ่มีแห้งปลาน่ะนะ
<laughs> โอ
แต่สวดที่แรก้
ย
ว่าอันหน่อย
ตัวตาตัวตัวตา ตัวนี้จะจับ
เออเออ คือปลาในหนังการ์ตูน
เนี่ยปลาเป็นกัน
มันสิตายบ่
คล้ายๆปลาตีนน่ะมันสิตายเหรอ
มัน
หาตายแฮะ
ขึ้นหายใจบ่ได้เนาะ
เนี่ยขนาดใจว่าได้เด้
มันบอกว่าไง
บัดบ่อนคือบ่อนแฮงเดี๋ยวเอา คือกบคุยเด้อ
ตายแล้วอ่ะ
มันบ่เหลือเดี๋ยวมาไปจุด ปลานั่นปลาสางนี่ปลาบ่มีแฮงเนาะ
ไม่ว่ามาหาตายกันปลาดุก
เดี๋ยวไอ้วันเอาขึ้นไปไว้กันเอา เอา
มันรัด
นี่นี่ยอม
เอาว่า
มันตาบอดคือคนงมหาบ่
บ่แม่นตาบอดแล้วตาสวด ปลาตาสวด
ตายเนาะ เดี๋ยวตาร้อนออกมา ท่านน่ะ ร้อน ร้อนปลาดุก
ปลาตาสวดปลาไหม
มาเล่นน้ำนำกันพี่น้องเด้อ
เออ
พุ่นผู้หนึ่งงมบักหอยพุ่น
เนี่ยมาหน้าบกน้องเงาแล้วว่ะ
สองตัว
แม่มาขีดตัวมา
เลิกคักบ่
บัวแม่เอาไปเฮ็ดกันนี่ไหม
แม่น ต้มเลิกคักบ่
นี่ยัง
โอ้ยก็ลงน้ำบวก
น้ำเพียงเดียวน่ะ ขีดตัวเจ้าของเขาอ่ะ
สมพอมันหลอดไหลนั่นล่ะแม่ มาแล้วมาแล้ว ตัวตัว ไหนเด้อ ปาด อย่ามันคือตาสวนนั่น
มึงเรียกว่าตีปลาสามเนี่ย
ฮะ ปลายังก็โอ้ยปลามีแต่หัวครับมันบ่มีหยังกิน แม่งก็ตาสวนหลี คน <laughs> คน
ตาบอด
คนก็ตาบอดปลาก็ตาสวด เอ้ยมันมีแต่หัว แม่
ปลาบ่
ง
ปลาหนาแรงเนาะ
ปลาตาสวด
มีแต่หัวดีเลย โอ้ยมันตามสวดออกเลยเหรอ
เปียมันอยู่ตีนเดียวหันกูทำ
<laughs> จับเบิ่งจับเบิ่งให้ นี่ละจับโชว์มันคนจับกับมันปลาเนี่ย อย่า <laughs> หลุดออกจาก ตาเหียเลยแม่งอะมันโตปลาโตปลา
ปลาตาสวด เอาหัวไปต้มปน
<laughs> มันจะตาแต่ตามันตายเลยเด้อ โอ้ยเป็นอีดาบ ปลาอีดาบไปเลยนี่ ได้แล้วตัวใหญ่ปะ เฮ้ ปลายังไง
ว้า
โอ้ยมีสองตัวนี่เหรอนี่
ขามันหลุดแล้วก็อ่อนออกมาหายใจ
มีแค่สองตัวนี่เหรอ
ปลากันไหม